สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเหรียญกษาปณ์สะสมค่ะ มีตั้งแต่เหรียญหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์จนถึงเหรียญยี่สิบบาทค่ะ เหรียญหนึ่งสตางค์ค่ะ เหรียญยี่สิบบาทค่ะ แต่วันนี้จะพามาชมเหรียญยี่สิบบาทค่ะ เนื่องในโอกาสวาระต่างๆค่ะ เหรียญที่ระลึกยี่สิบบาทเหรียญแดงค่ะ ด้านหน้าเป็นรัชกาลที่ห้าค่ะ และรัชกาลที่เก้าค่ะ ด้านหลังครบรอบร้อยยี่สิบปี การตรวจเงินแผ่นดินสองสี่หนึ่งแปดค่ะ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสองห้าสามแปดค่ะ ด้านหน้า เหรียญที่สองค่ะ ด้านหน้าเป็นรัชกาลที่เก้าค่ะ ด้านหลัง ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกเก้ามิถุนาสองห้าสามเก้าค่ะ เหรียญที่สามค่ะ ด้านหน้าเป็นรัชกาลที่เจ็ดค่ะ และรัชกาลที่เก้าค่ะ ด้านล่างสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนค่ะ ครบรอบเจ็ดสิบสองปีหนึ่งเมษายนสองห้าสี่สี่ค่ะ เหรียญที่สี่ค่ะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าค่ะ ข้างหน้าเป็นข้อเป็นดอกลำดวนค่ะ ด้านล่าง เก้ารอบนักกษัตริย์ แห่งวันพระราชสมภพ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่งค่ะ เหรียญทั้งหมดไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะ